ฝากเป็นกำลังใจกดไลค์กด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับ
หลวงปู่นิ่มฉายาโชติธัมโม ศิษย์พุทธจารย์โตพรหมรังสีแห่งวัดระฆัง ศิษย์หลวงปู่โตหลวงพ่อสดผู้เข้มขลัง ให้มีพลังทำความดีศีลห้าในใจ
สวัสดีครับ อยู่ผมตูมตามกับ channel รีวิวพระนะครับ วันนี้นะครับพระที่ทุกท่านรอคอยมาถึงผมเป็นที่เรียบร้อยนะครับ กับเหรียญเสมา8รอบนะครับพญาปูหนีบทรัพย์นะครับ รุ่นทรัพย์เจริญลาภหลวงปู่นิ่มโชติธัมโม วัดพุทธมงคลอำเภอเมืองจังหวัดสุพรรณบุรีครับนะรุ่นนี้นะผมได้มาด้วยกันทั้งหมด2ลังนะครับ1ลังนั้นมีแค่50เหรียญนะวันนี้นะผมจะทำการแกะทั้ง2ลังเลยแล้วก็คละเข้าด้วยกันนะก็จะได้100ลุ้นนะลูกค้าผมทุกท่านนะจะได้ลุ้นเนื้อเงินทั้งหมด2เหรียญนะครับนะอ่ะเดี๋ยวเรามาดู รายการที่10นะรายการที่10อ่ะขออนุญาตไม่แกะแล้วกันเพราะว่าเป็นเนื้อนวะหน้ากากเงินมีลูกค้าท่านหนึ่งเขาจองไปแล้วอ่ะเดี๋ยวแกะเอารายการอื่นแล้วกันนะครับ ดูรายการที่11ดีกว่านะครับ รายการที่11นะครับ <coughs> นะครับ รายการที่11นะครับ มีดไม่ค่อยคมเลยนะ <laughs> นะครับ โหกล่องแตกเลยนะครับ โอ้โหนี่คือ รายการเนื้อทองทิพย์ครับ อันนี้คือรายการแจกศูนย์จองครับ เนื้อทองทิพย์ลงยาด้านหน้าหลังนี่เขามีใบรายการแปะมาแบบนี้ลูกค้านี่เราดูเนื้อง่ายๆเลยฮะนี่ง่ายๆเลยครับนี่ โหดูหน้าพระครับโอ้โหอย่างงาม เป็นไงฮะ แจกศูนย์จองครับลงยาฟ้าด้านหน้าด้านหลังครับเสมาแปะรอบครับผม เสมาแปะรอบเดี๋ยวตัดให้ชมเลยแล้วกัน มาดูกันว่าเหรียญนี้เลข number เท่าไหร่นะครับอู้เหรียญหนามากนะเหรียญนี้โอ้ย เลข33ครับโอ้โห เป็นไงฮะสวยงามไหมครับเลข33ผมขอ700บาทใครอยากได้อ่ะเอาไปที่700บาทครับเลข33ครับอ่ะมาใครอยากได้ตอนนี้รายการลุ้นน่าจะเหลือว่างอยู่ประมาณ1ลุ้นสุดท้ายนะฮะเดี๋ยวผมจะ แกะให้ทุกท่านชมนะเป็นตัวอย่างนะครับนี่คือรายการแจกศูนย์จองนะครับเลข33ทองทิพย์ลงยาฟ้าด้านหน้าด้านหลัง masterpiece ตัวพิเศษสร้างแค่200เหรียญนะครับนะเดี๋ยวมาดูรายการที่12นะครับรายการที่12นี้เป็นเนื้อรวมชนวนมวลสารสร้างแค่60เหรียญนะครับเป็นรายการแจกทานนะครับ รวมชนวนมวลสารลูกค้านี่เลยนี่เลยครับรวมชนวนมวลสารครับนี่เห็นไหม ใบรายการเขาแปะมาชัดเจนเลย โอ้โห อย่างงามนะครับเนื้อชนวนนะครับรวมชนวนมวลสารจากพระเกจิอาจารย์นะทั่วฟ้าเมืองไทยนะครับที่ท่านได้ นะจานแผ่นชนวนมวลสารแล้วก็นำมาหลอมรวมเป็นชนวนเนื้อนี้สร้างแค่60เหรียญใครอยากได้ผมขอแค่500 บาทครับ มางามๆเลยเป็นไงฮะ ดูหน้าหลวงปู่นิ่มเลยลูกค้า โอ้หน้าอย่างคม จมูกโด่งมากฮะนี่เป็นไงฮะ หลวงปู่นิ่มเนี่ยท่านเป็นลูกศิษย์ของหลวงปู่โต๊ะนะครับเป็นลูกศิษย์ของ อะไรอะ หลวงพ่อสดวัดปากน้ำนะแล้วก็เป็นลูกศิษย์ของ หลวงพ่อกวยวัดโคสิตารามนะครับอ่ะเดี๋ยวขออนุญาตขั้นตอนต่อไปผมจะทำการแกะลังรายการลุ้นเนื้อนะครับเพื่อคละเนื้อให้ทุกท่านชมนะครับ100ลุ้นนะที่อยู่ตรงหน้าท่านนี้นะครับ ว่างแค่1ลุ้นนะครับนะว่างแค่1ลุ้นนะครับ เดี๋ยว1ลุ้นสุดท้ายนี้ผมจะขออนุญาตแกะให้ท่านชมเลย นะผมจะแกะให้ท่านชมเลยนะครับ1ลุ้นสุดท้ายนี้นะ ครับผมจะแกะให้ท่านชมนะครับ โหติดแน่นมากกล่องนะครับอ่ะนะครับ มาดูกันว่าอันนี้ใบรายการลูกค้ามีใบรายการมาด้วยนะครับ นะนี่ใบรายการนะครับ รายการลุ้นเนื้อนะครับนี่ใบรายการมาให้ด้วย เนี่ยฮะ โอเคนะครับ อ่ะนะครับ อันนี้น่าจะเป็นการกระแทกนะครับไม่มีอะไรนะครับ ไม่มีการทำตำหนิเนื้อเงินมานะลูกค้านะ ชัดเจนนะครับ ผมเช็คดูให้ดีอีกทีนะครับ เพื่อความชัวร์นะครับ ไม่มีนะไม่มีการมัดยางไม่มีทำตำหนิใดๆนะครับอ่ะผมขออนุญาตนะทำการ เทเลยนะฮะ เทเลยนะครับโอเคนะครับเทเลยนะครับอ่ะแกะลังถัดไปนะอีกหนึ่งลังนะครับ แกะเลยนะครับ ผมจะคละเข้าด้วยกันนะทั้งสองลังนะทำให้ลูกค้าของผมนะได้ลุ้นเนื้อเงินทั้งหมดนะ2เหรียญนะครับไม่มีใครกล้าทำแบบผมหรอก <laughs> นะครับนะมันไม่คุ้มนะครับไม่มีใครกล้าทำนะมีผมคนเดียวกล้าทำนะผมอยากให้ลูกค้าผมได้ลุ้นเนื้อเงินเยอะๆนะฮะอยากให้ทุกท่านได้ ลุ้นกันเยอะๆนะครับอ่ะอันนี้ก็ ไม่มีการทำตามนี้เนาะโอเคนะครับอ่ะ คละเข้าไปด้วยกันนะ100ลุ้นที่อยู่ตรงหน้าท่านนี้นะครับนะว่าง1ลุ้นผมขออนุญาตทำการคละก่อนนะครับเพื่อความชัดเจนนะในการเข้าหาวัตถุมงคลนะใครที่นะ รออยู่นะใครที่สั่งจองไว้นะท่านที่รออยู่ท่านก็รอรับได้เลยนะผมจะส่งให้ทุกท่านนะภายในวันนี้ผลงานสุดพรีเมียมนะเสมา8รอบนะฮะหลวงปู่นิ่มนะปัจจุบันหลวงปู่นิ่มท่านอายุ96 ปี76 พรรษาถ้าพูดถึงเสมา8รอบแล้วก็โอ้โหนะใครก็อยากได้ใครก็อยากเก็บนะท่านเชื่อผมสินะครับนี่คือเสมา8รอบของหลวงปู่นิ่มนะครับนะฮะ อ่ะครับ ชัดเจน นะครับ เลยนะครับ เพื่อความกล่องค่อนข้างใหญ่นะทำให้คละยากนิดนึงนะกล่องใหญ่มากนะครับ กล่องใหญ่จริงนะครับ อ่ะโอเคนะครับ อ่ะนะครับหนึ่งลุ้นสุดท้ายนี้นะครับผมขออนุญาตนะทำการแกะให้ท่านชมเลยแล้วกันนะฮะเอาหน้ากล้องนี่มาหยิบขึ้นมาหนึ่งลุ้นนะครับสุดท้ายนะครับ แกะให้ท่านชมเป็นตัวอย่างนะครับว่าเราจะได้เนื้ออะไรนะครับ มาลุ้นไปพร้อมกันเลยนะฮะ เฮ้ย โอ้โหนึกว่าเนื้อเงินทองแดงอาบเงินครับลูกค้าครับนะฮะ ดูง่ายครับดูง่ายแบบนี้ดูง่าย โอ้โหอย่างงาม ทองแดงอาบเงินครับนะทองแดงพรายเงิน โอ้สวยงามมากนะครับ รายการนี้สวยงามจริงๆครับ เหรียญนี้เลข56ครับโอ้โหนี่ เลข56ชัดเจนนะลูกค้านะ ชัดเจนไหมเดี๋ยวผมมาส่องความสวยให้ท่านชมอีกทีนะเหรียญสวยมากนะใครอยากได้เหรียญนี้นะทองแดงอาบเงินผมขอที่500 บาทนะใครอยากได้เอาไป500นะครับนะอ่ะโอเคนะครับเดี๋ยวผมขออนุญาตนะไปทำการแปะหมายเลข number นะครับ1ถึง99สักครู่เดี๋ยวครับ ผมได้ทำการแปะหมายเลข number 1ถึง99เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ใครที่เลือกเบอร์ไว้แล้วนะครับผมขออนุญาตนะฮะหยิบส่งให้ตามเบอร์ที่ท่านเลือกนะครับส่วนใครที่ยังไม่ได้เลือกเบอร์นะผมขออนุญาตหยิบส่งให้เลยนะครับนะตาม นะฮะ เพื่อความรวดเร็วนะครับในการจัดส่งวัตถุมงคลนะในวันนี้นะครับ นะผมจะพยายามจะส่งให้ทุกท่านนะภายในวันนี้นะครับเดี๋ยวก่อนอื่นนะครับเดี๋ยวเรามาดูรายการที่ผมนะแกะได้กันก่อนนะก่อนอื่นจะเป็นรายการ แถมแจกศูนย์จองนะครับ เหรียญนี้นะฮะเป็นทองทิพย์ลงยาฟ้าเดี๋ยวขออนุญาตเคลียร์พื้นที่อันนี้คือรายการที่11เนื้อทองทิพย์ลงยาฟ้าด้านหน้าด้านหลัง masterpiece นะครับ เหรียญนี้นะครับ เดี๋ยวเรามาดูนะครับ เหรียญนี้จะพิเศษนะลูกค้าเป็นรายการพิเศษซึ่งตัวลงยาพิเศษหน้าหลังนะเหรียญนี้แจกศูนย์จองสร้างที่200เหรียญนะครับเสมา8รอบพญาปูหนีบทรัพย์ทรัพย์เจริญลาภหลวงปู่นิ่มโชติธรรมโมนะครับ นี่เลยนะที่เด็ดอยู่ตรงนี้นะครับเลข33ลูกค้า ชัดเจนเนาะ เลข33ด้านหลังเป็นท้าวเวสสุวรรณปางประธานพรนะครับ นี่เลยนะดูหน้าหลวงปู่นิ่มครับ โอ้โหว้าวเลย ดูจมูกครับแม่สวยงาม นะโอ้สวยงาม สวยจริงๆฮะลูกค้า นะ นี่เลยโอ้ภาษาอีสานบ้านผมบอกงามอีหลีเด้อเห็นไหมสวยจริงครับนี่ นะฮะ โอ้โห ดูใบหน้าหลวงปู่นิ่มครับ นี่ฮะสวยงามนะเหรียญนี้ใครอยากได้นะผมแบ่งปันให้ท่านราคาพิเศษนะวันนี้ท่านเอาไปที่700 บาทพอนะครับ700 บาทพอนะสำหรับเหรียญนี้นะครับเลข33เป็นรายการแจกศูนย์จองสร้างแค่200 เหรียญนะท่านฟังให้ดีนะครับอ่ะผมขออนุญาตเก็บนะใครอยากได้ก็แคปเลยนะเหรียญนี้700 บาทพอนะครับขออนุญาตเก็บนะฮะ นะเดี๋ยวเราจะไปกันอย่างรวดเร็วนะครับเนื่องจากวันนี้ก็พัสดุค่อนข้างเยอะนะครับอ่ะผมจะให้ท่านชมนะฮะอันนี้นะครับจะเป็นเนื้อรวมชนวนมวลสารนะครับรวมชนวนมวลสารนะลูกค้านะเป็นชนวนมวลสารที่พระเกจิอาจารย์ท่านจานแผ่นทองนะครับท่านจานแผ่นทองแล้วก็นำมาหลอมรวมเป็นเหรียญนี้นะครับนี่คือรวมชนวนมวลสารนะสวยงามมากนะดูจากผิวเหรียญก็โอ้โหเข้มขลังแล้วนะ ดูหน้าหลวงปู่หน่อย ผมชอบจมูกมากเลยฮะเห็นไหม ดูตาหลวงปู่มันไม่มีที่ติเลยนะครับดูรอยเหี่ยวย่นนะอุ้ย ดูครับลูกค้า เหมือนเป๊ะนะครับถ้าจะเอาเหมือนกว่านี้ท่านต้องไปดูที่วัดพุทธมงคลนะนี่สวยงามมากเห็นไหมฮะ ดูตาดูจมูกนะครับ ปากคอคิ้วคาง นี่เห็นไหมด้านล่างพญาปูหนีบทรัพย์เนี่ยเอกลักษณ์คือขอบเสมาลูกค้าดู ขอบเสมาเนี่ยจะเป็นก้ามปูนะฮะซึ่ง เป็นก้ามปูหนีบทรัพย์นะครับนะสวยงามนะเหรียญนี้ใครอยากได้เอาไปที่500 บาทพอนะฮะ500 บาทพอนะครับอ่ะกล้องไม่โฟกัสนะเลข60นะครับเอาไปที่500 บาทพอดูหน้าท้าวเวสสุวรรณสักนิดหนึ่งนะครับ โอ้โห ท้าวเวสสุวรรณหน้าคมมากครับนะฮะปางประธานพรนะครับ ว้าวนะครับอ่ะโอเคนะครับก็ขออนุญาตนะเก็บนะฮะสำหรับเหรียญนี้นะใครอยากได้นะท่านก็แคปเอานะครับในราคาเพียง500นะผมก็ให้ท่านแบ่งปันกันไปนะครับอีกหนึ่งองค์สุดท้ายนะครับ ผมแกะได้นะครับเป็นเนื้อ รายการที่ 6.26 นะครับ เป็นเนื้อทองแดงอาบเงินโอ้สวยงามนะเหรียญนี้นะครับนะ 6.26 เป็นเนื้อทองแดงอาบเงินนะครับเดี๋ยว ตัดให้ท่านชมนะครับเดี๋ยวขออนุญาตตัดให้ท่านชมนะครับทองแดงอาบเงินสวยๆเลยนะครับ เดี๋ยวจะแกะให้ท่านชม เดี๋ยวจะให้ดูผิวพระนะครับนี่คือทองแดงพรายเงินนะโอ้นี่ ดูขอบนี่นี่ขอบนี่ก็รู้ว่าเป็นทองแดงนะครับเห็นไหม ขอบยังเป็นทองแดงอยู่เลยไหมฮะนี่นะครับนี่ ทองแดงพรายเงินครับโอ้สวยงามมากนะเหรียญนี้ เลข number 56นะสวยงามนะครับเลขมหาเสน่ห์นะครับ ใครได้ไปก็โอ้จมูกพระนี่แบบ ผมถูกใจจมูกพระมากเลยลูกค้าเห็นไหม สวยงามจริงๆฮะ โอ้โห สวยงามมากครับ ดูตาหลวงปู่นิ่มนะฮะ ดูแววตาท่านนะดุจมีชีวิตเลยนะฮะ จมูกสวยจริงๆฮะ ปากโอ้โหไม่มีที่ติเลยครับ สวยงามนะ เหรียญนี้นะใครอยากได้ผมขอที่ 500 บาทพอใครรับแคปเลยครับนะแคปเลยนะฮะ โอเคเนาะนะครับอ่ะนะครับ ขออนุญาตเก็บไว้นะ เดี๋ยวก็มีเจ้าของติดต่อมาเองนะ พระเขาบอกว่าพระเรียกเจ้าของนะครับ นะเดี๋ยวก็มีเจ้าของเขาติดต่อมานะเขาเรียกว่าพระเรียกเจ้าของ นะครับ ใครเป็นเจ้าของก็ติดต่อมาด่วนเลยนะครับนะโอเคนะครับสำหรับวันนี้ตูมตามกับ Channel รีวิวพระต้องขออนุญาตลาไปก่อนนะครับ กับเสมา8รอบทรัพย์เจริญลาภพญาปูหนีบทรัพย์ หลวงปู่นิ่มโชติธัมโม วัดพุทธมงคลอำเภอเมืองจังหวัดสุพรรณบุรีสำหรับวันนี้สวัสดีครับ